สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะนี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็รีวิวเป็นสินค้าของ Dr. Green นะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรือเครื่องแก้ไฟตกนะคะ AVS AVR หรือ Stabilizer นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ควบคุมเฉพาะจุดนะคะ นั่นก็คือรุ่นที่เหมาะสำหรับแอร์นั่นเองนะคะ ตัวที่นำมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ วันนี้นำมา 2 อย่างเลยนะคะพี่เมย์ไม่ว่าจะเป็นรุ่น VGB 500 นะคะแล้วก็จะเป็นรุ่น
ค่ะ
V-Guard นะคะ Arizer 4150 นะคะ ก็จะเหมาะทั้ง ขนาดแอร์นะคะ 18,000 TU แล้วก็จะเป็นขนาดแอร์ 24,000 BTU นะคะสำหรับใครที่ช่วงนี้เนี่ยเจอปัญหานะคะ ไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะทำให้แอร์ที่บ้านเนี่ยทำงานได้ไม่ปกตินะคะ เปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ หรือที่หนักสุดเนี่ยทำให้แอร์ที่บ้านเนี่ยพังนะคะ เพราะว่าเจอปัญหาไฟตกนะคะ เพราะอุปกรณ์ที่บ้านของเราเนี่ยก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับไฟตกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Dr. Green ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหานะคะ ทั้งไฟตกนะคะ แล้วก็ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเจอปัญหาไฟตกนะคะ บอกว่าตกหนักมากนะคะทำให้อุปกรณ์ที่บ้านบางตัวเนี่ยเสียหายนะคะ หรือว่าพังนะคะ อย่างเช่นพวกปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มอัตโนมัติในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเวลาที่แบบไฟตกใช่ไหมคะ มันคอยจะทำไมคะ คอยจะตัดอย่างเงี้ยค่ะ พอบางครั้งเนี่ยบางทีมันตัดมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ไหม้ได้นะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ เจอปัญหาพวกแอร์ละกันนะคะ แอร์เนี่ยที่บ้านเนี่ยเปิดแล้วแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำนะคะ บอกว่าทำให้ห้องที่บ้านเนี่ยเหม็นอับนะคะ แล้วก็ทำให้เปลืองไฟด้วยนะคะ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าไม่อยากให้แอร์พัง หรือว่าไม่อยากให้แอร์เนี่ยทำให้ห้องเราเหม็นอับนะคะ แนะนำนะคะว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่นสำหรับแอร์ Dr. Green นะคะ เป็นรุ่นวีการ์ดที่เราเอามารีวิววันนี้อะค่ะ ต้องมีไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่ากันไว้นะคะไม่ให้แอร์เราเนี่ยมันเสียหายหรือว่าพังเพราะไฟตกนะคะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหาแบบหนักมากนะคะ บอกว่าที่บ้านเนี่ยทำสวนใช่ไหมคะ บอกว่าสวนเนี่ยเจอแบบพื้นที่ห่างไกลแล้วกันเนาะแบบเดินสายไกลนะคะรากสายไกลนะคะ
ใช่
แล้วเจอปัญหาพวกไฟตกนะคะ ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะทำให้อุปกรณ์นะคะ พวกมอเตอร์นะคะ หรือว่าเครื่องสับหญ้านะคะ หรือว่าเครื่องพวกบดอาหารผสมอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องรีดยางเงี้ยค่ะ เจอปัญหาพวกมอเตอร์เนี่ยมันเสียมันพังบ่อยนะคะ เพราะว่าไฟมันตกไฟมันไม่พอนะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้มีเครื่องกันไฟตก Dr. Green ไว้ที่สวนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็ตัวนี้นะคะที่เรานำมาเนี่ยก็สามารถรองรับไฟตกต่ำสุดนะคะได้ถึง
ค่ะ
130 โวลต์นะคะ ส่วนตัว Arizer ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ถึง 150 โวลต์นะคะ ส่วนรองรับไฟเกินนะคะ ได้สูงสุดถึง 280 โวลต์นะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะคะพี่เมย์ก็สามารถที่แบบทำงานได้อย่างอัตโนมัติแท้ 100%นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราทำการติดตั้งแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบมานั่งตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือว่ามานั่งเฝ้านะคะ เมื่อไฟตกเนี่ยต้องวิ่งแบบมาปรับไหมหรือว่ามาตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยสงสัยนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าของ Dr. Green เนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถที่จะไปแบบทำงานอย่างอื่นได้เลย หรือว่ามีธุระอย่างอื่นไปทำเนี่ยก็ไม่ต้องแบบมานั่งเฝ้าเครื่องนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องคอยกังวลว่าไฟจะตกช่วงไหนนะคะ ต้องคอยแบบวิ่งมาปรับไฟหรือเปล่านะคะของ Dr. Green เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นรุ่นที่อัตโนมัติแท้ 100%นะคะจะมีการปรับไฟแล้วก็เพิ่มไฟเนี่ยอย่างอัตโนมัติเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บางคนเนี่ยสอบถามมาว่าแล้วเราจะดูแบบพวกสถานะต่างๆเนี่ยได้จากทางไหนนะคะ สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก็คือประหยัดมากนะคะพี่เมย์ประหยัดพื้นที่ก็คือมีเพียงหนึ่งหน้าจอเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แสดงสถานะได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเข้าเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
หรือว่าไฟออกตอนนี้เท่าไหร่นะคะ IPOP นะคะ หรือว่าจะเป็นสถานะอื่นๆนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นไฟที่เข้ามาสูงเกินไปนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะมีการแสดงให้เห็นนะคะว่า HI นะคะก็คือ High นั่นเอง หรือว่าไฟที่เข้ามาต่ำเกินไปนะคะ สัญลักษณ์หน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นเป็น LO นะคะ ก็คือ low ต่ำนั่นเองนะคะ หรือตัวเครื่องมีปัญหานะคะ ก็จะมีสถานะนะคะขึ้นผ่านทางหน้าจอเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถที่จะสังเกตนะคะ แล้วก็ดูสถานะต่างๆเนี่ยทุกอย่างนะคะ ได้ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือออกแบบดีไซน์มาได้อย่างสวยงามนะคะ หลายคนเนี่ยลูกค้าของเรานะคะพี่เมย์ชอบตัววีการ์ดเพราะว่ามันเป็นสีขาวนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะติดตั้งแบบคู่กับแอร์ได้อย่างสวยงามนะคะ หรือว่าใครที่แบบชอบไมโครเทคนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะรุ่นสำหรับแอร์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ ให้เราแบบแนะนำให้ก็ได้นะคะ ว่าที่บ้านเนี่ยมีแอร์เนี่ยหลายตัวมากนะคะ แนะนำเป็นควบคุมเฉพาะจุดดีไหม หรือว่าควบคุมทั้งบ้านเลยดีหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่ามีตั้งแต่รุ่นกี่ BTU บ้างนะคะ จริงๆของ Dr. Green เนี่ยก็คือมีครบทุกรุ่นทุกขนาดเลยนะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษานะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็สอบถามได้ เพราะว่าของเราเนี่ยเน้นให้ปรึกษากันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยแอร์ที่บ้านเนี่ยมีกี่ตัวนะคะ กี่ BTU เปิดพร้อมกันหรือเปล่านะคะก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เราแนะนำสินค้าก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะเข้ามาพูดคุยนะคะหรือว่าปรึกษานะคะสอบถามกับเราก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยไฟตกนะคะทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะทำไมคะแก้ปัญหานะคะไม่ควรที่จะปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าไฟตกเนี่ยมันทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยเสียหายหรือพังได้ง่ายๆเลยนะคะที่สำคัญนะคะเครื่องกันไฟตก Dr. Green เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะไม่ใช่ว่ามีแค่สำหรับแอร์ตัวเล็กๆนะคะจริงๆเนี่ยเรามี ตั้งแต่พวก 5K นะคะ
ค่ะ
10K นะคะ 20K 30K เนี่ยเราก็มีนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ควบคุมนะคะพวกอาจจะคุมบ้านทั้งหลังนะคะหรือว่าจะคุมแบบเฉพาะจุดนะคะหรือว่าจะไปคุมปั๊มน้ำนะคะจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องกันไฟตก Dr. Green เนี่ยหม้อแปลงนะคะขดลวดเต็มวัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะสามารถที่จะไปใช้กับปั๊มน้ำเนี่ยอย่างเช่น2แรงแล้วกันนะคะปั๊ม2แรงเนี่ย 5 kVA Dr. Green เนี่ยเอาอยู่นะคะสามารถที่จะปรับไฟได้เพิ่มไฟไวนะคะที่สำคัญเนี่ยของเรานะคะระบายความร้อนนะคะแบบธรรมชาติด้านในนะคะต้องเป็นระบบรีเลย์นะคะรีเลย์เนี่ยจะมาช่วยนะคะในเรื่องการอะไรคะปรับและเพิ่มไฟให้ไวใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญนะคะรีเลย์เนี่ยเหมาะมากนะคะกับบ้านที่เจอปัญหาไฟตกมากๆตกหนักๆนะคะที่สำคัญเนี่ยเครื่องกันไฟตกนะคะ
ค่ะ
5 kVA Dr. Green เนี่ยเป็นรุ่น V-Guard นะคะสามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำสุดนะคะก็คือได้ถึง 90 โวลต์นะคะและไฟเกินนะคะรองรับได้ถึง
ค่ะ
300 โวลต์นะคะปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติด้วยค่ะก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการปรับไฟได้อย่างรวดเร็วทันใจนะคะเหมาะกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทุกชนิดเลยนะคะไม่เว้นแต่อะไรจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องเสียงนะคะหรือพวกเครื่องมือช่างนะคะหรือว่าอุปกรณ์การเกษตรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากอินเดียนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ทนนานมากนะคะพี่เมย์เพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็คือติดใจตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงใหญ่นะคะขดลวดเต็มแอมเต็มนะคะแล้วก็ใช้งานได้คุ้มค่าแล้วก็ยาวนานมากนะคะแล้วบางคนที่ถามว่าถ้าเกิดสั่งซื้อไปเนี่ยจะมีอะไหล่ไหมนะคะถ้าเกิดตัวเครื่องมีปัญหานะคะก็ของเราเนี่ยเป็นผู้นำเข้าแล้วกันนะคะพวกอารมณ์อะไหล่เนี่ยก็คือมีครบนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องนะคะได้รับมาตรฐานทุกตัวแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ISO 9001 นะคะมาตรฐาน ISO 14001 แล้วก็เป็นมาตรฐาน CE นะคะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็คือไว้ใจได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะ Dr. Green เนี่ยมีมาตรฐานทุกตัวนะคะสินค้าของเรานะคะรับประกันให้1ปีเต็มนะคะเมื่อมีปัญหาในส่วนไหนนะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามนะคะแล้วก็พูดคุยกับเราได้นะคะเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยยินดีแบบให้
ค่ะ
support นะคะเต็มที่นะคะส่วนใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะอยากจะถามตัวไหนหรือว่าอยากให้เราแนะนำสินค้าตัวไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะและใครนะคะอยากที่จะสั่งซื้อนะคะตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Shopee Lazada นะคะ Line Shop นะคะสามารถที่จะใช้เป็นพวกคูปองส่วนลดต่างๆได้ด้วยนะคะตอนนี้เราก็มีเป็นพวกโปรโมชั่นนะคะจะส่งฟรีนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะสามารถที่จะเข้าไปรับชมนะคะสินค้าของเราได้นะคะแล้วเรายังมีเป็นช่องทางนะคะในการรีวิวสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะแบบสั้นนะคะแล้วก็แบบยาวนะคะทั้งใน ช่องทาง TikTok นะคะแล้วก็มีใน YouTube นะคะ Dr. Green Channel นะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปรับชมนะคะแล้วก็รับฟังได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอฝากเป็นเครื่องแก้ไฟตกนะคะอัตโนมัติสำหรับแอร์นะคะรุ่น V-Guard นะคะทั้ง VGB 500 นะคะแล้วก็จะเป็นรุ่น Arizer 4150 นะคะเครื่องแก้ไฟตกของเราเนี่ยก็คือราคาเริ่มต้นเนี่ยก็คือ 3,250 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้ก็ยังส่งฟรีนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาสอบถามนะคะแล้วก็สั่งซื้อกับทางเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ